สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ผ่านมาได้ทราบกันไปแล้วสินะครับว่ากุมารพรายและกุมารเทพนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร แต่ยังไม่รู้กันเลยใช่ไหมว่า กว่าจะเป็นกุมารทองแต่ละองค์นั้น ผ่านพิธีกรรมหรือมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถึงจะเรียกว่ากุมารทอง ไปรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ สร้างกุมารทองตำรับโบราณของหลวงพ่อเต้ดงทอง วิธีการปั้นกุมารทองต้องปั้นจากดินอาถรรพ์ต่างๆมาปั้น เพราะดินอาถรรพ์ต่างๆนั้นมีพลังงานมากมาย ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บูชา เนื่องจากดินนั้นจะมีเทวดาหรือดวงวิญญาณซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาอยู่ด้วย อาทิเช่น ดินเจ็ดป่าช้า เป็นดินที่มีพลังงานมากที่สุด เพราะเป็นดินของฝ่ายวิญญาณต่างๆมากมาย ที่ผ่านหรือเดินทางอยู่บริเวณนั้นเช่น สุสาน ป่าช้า ดินเจ็ดโป่ง ดินขุยปลูก เป็นดินที่ได้จากการขุดดินจากรูปู และจอมปลวก ถือว่าเป็นมวลสารที่วิเศษยิ่ง เพราะจะมีเทวดาอารักษ์อยู่ตามตำรับใบลานโบราณ ดินเจ็ดท่า เป็นดินที่ได้จากท่าน้ำต่างๆ รวมทั้งสิ้นเจ็ดแห่งด้วยกัน เพราะท่าน้ำนั้นมักมีคนสัญจรไปมาค้าขาย หรือเดินทางจะมีพลังงานต่างๆหลายที่อยู่รวมกัน ดินเจ็ดสวน เจ็ดไร่ เจ็ดนา ถือว่าเป็นดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูกสวนไหนไร่ไหนผลิตดอกออกผลมากก็จะนำดินของสวนนั้นๆมาเป็นมวลสาร ดินเจ็ดวัด เจ็ดใด ถือว่าเป็นดินที่เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หรือดินหน้าโบสถ์จะมีพลังงานและความศักดิ์สิทธิ์มาก ดินเจ็ดถ้ำ เป็นดินที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะถือว่าเป็นที่สถิตของเหล่าฤาษีเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขา ถือว่าเป็นดินพิเศษอย่างยิ่ง เถ้ากระดูก อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเป็นมวลสารที่เหมือนร่างกายของมนุษย์ ต้องมีกระดูกบรรจุอยู่ เป็นธาตุที่ขาดไม่ได้ จึงต้องนำมาเป็นมวลสารผสมเข้าไป โดยใช้ขี้เถ้ากระดูกเด็ก หรือเถ้ากระดูกจากเมรุต่างๆมาผสม เพื่อให้ได้กุมารทองที่มีฤทธิ์เดชมากขึ้น และใช้คาถากับธาตุต่างๆ ได้โดยพระเกจิเท่านั้น พิธีการสร้างกุมารทองตำรับหลวงพ่อเต้ โดยใช้ดินอาถรรพ์ทั้งหมดมาผสมรวมกัน และปั้นขึ้นรูปกุมารตามตำรับตำราหลวงพ่อเต้ และหาฤกษ์ยามวันเวลาก่อนนำองค์กุมารที่ปั้นเสร็จไปเข้าเตาเผาดินให้สุก ตามฤกษ์ก่อนฟ้าสางเสร็จแล้วนำกุมารมาปลุกเสกด้วยวิทยาคม ปริกรรมคาถาเรียกดวงวิญญาณสถิตโดยนั่งสมาธิขอเชิญพญามัจจุราชในยมโลกเพื่ออนุญาตนำดวงวิญญาณเด็กมาสถิตในองค์กุมารทอง เพราะในสมัยก่อน ตราบถึงปัจจุบันดวงวิญญาณเด็กมีมากมายจากการแท้งบ้าง ตายหลังคลอดบ้าง หรืออุบัติเหตุต่างๆ ดวงวิญญาณเหล่านั้นก็จะไปรอเกิดใหม่ แต่ไม่รู้จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกเมื่อไหร่ หลวงพ่อก็จะอัญเชิญดวงวิญญาณเหล่านั้นมาสถิตเพื่อสร้างบุญบารมี มีโดยการช่วยเหลือมนุษย์ดังที่ทราบกัน เช่นในเรื่องของการค้าขาย ป้องกันภัย ดวงวิญญาณนั้นก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี บางดวงก็ได้เกิดเป็นเทพ เป็นเทวดาที่สูงขึ้นไปอีก เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ วิธีการสร้างกุมารทองแต่ละองค์ และพิธีกรรมขั้นตอนในการปลุกเสก แต่ถึงให้เรารู้ถึงวิธีและขั้นตอนการทำก็ตาม แต่เราไม่สามารถทำเองได้แน่นอน เพราะเราไม่ใช่คนมีวิชาอาคม หรือศึกษามาเป็นอย่างดี เพราะถ้ามีการกระทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาต่อสิ่งเหล่านั้น อาจจะเข้าตัวเราเองก็เป็นไปได้นะครับ พูดและขนลุกกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ